ระดับความรุนแรงก็จะต่างกันออกไปนะคะ และการรักษานั้นนะคะ ก็ต่างกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ถ้าพบกับ Bim นะคะ จะเป็นเรื่องใดไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะ Bim ก็จะมาคุยในเรื่องของโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองต่อนั่นเองค่ะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ ที่ Bim ได้พูดไปคลิปที่แล้วแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกันค่ะ 2 ชนิดนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็แบ่งออกเป็น 2 ชนิดใหญ่ ๆ ก็คือ ชนิดที่ 1มะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดฮอดจ์กินนะคะ จัดเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดที่พบได้น้อยกว่า และมีลักษณะเฉพาะนะคะ คือ Reed-Sternberg cell นะคะ ซึ่งไม่พบในต่อมน้ำเหลืองชนิดอื่นค่ะ ในแต่ละปีจะมีผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดฮอดจ์กิน 62,000 คนทั่วโลก ซึ่งในจำนวนนี้เป็นผู้ชาย 60% และเป็นผู้หญิง 40% นะคะ โดยเฉลี่ยในแต่ละปีทั่วโลกจะมีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดฮอดจ์กิน 25,000 คนค่ะ มาดูชนิดที่ 2 นะคะ นั่นก็คือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอดจ์กินค่ะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนี้นะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น 30 ชนิดย่อยค่ะ ถ้าอาศัยการเจริญของตัวมะเร็งแล้ว จะสามารถแบ่งมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอดจ์กินออกได้ 2 ชนิดก็คือ 1. ชนิดค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนี้มีอัตราการแบ่งตัวของมะเร็งค่อนข้างช้าค่ะ แต่มะเร็งชนิดนี้มักไม่หายขาดด้วยการรักษาที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ 2. ชนิดรุนแรงนะคะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนี้มีอัตราการแบ่งตัวของมะเร็งเร็วค่ะ ถ้าไม่ได้รับการรักษา ผู้ป่วยอาจเสียชีวิตภายใน 6 เดือนถึง 2 ปีค่ะ ข้อแตกต่างจากมะเร็งชนิดค่อยเป็นค่อยไปคือ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดรุนแรงนี้มีโอกาสหายขาดได้จากโรคค่ะ ถ้าได้รับการรักษาในแต่ละปี มีผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอดจ์กิน 286,000 คนทั่วโลกนะคะ ซึ่งในจำนวนนี้เป็นผู้ชาย 58% และเป็นผู้หญิง 42% ค่ะ เราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดใหญ่ ๆ นะคะ และใน 2 ชนิดนั้นนะคะ ในชนิดที่ 2 เป็นชนิดที่รุนแรงก็ยังสามารถแบ่งไปอีกเป็น 2 ชนิดด้วยเช่นกันค่ะ ระดับความรุนแรงก็จะต่างกันออกไปนะคะ และการรักษานั้นนะคะ ก็ต่างกันด้วยค่ะ ในชนิดที่ค่อยเป็นค่อยไปเราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่ชนิดที่รุนแรงนั้นนะคะ สามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะ แต่สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ เพราะสมัยนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีทางการแพทย์นะคะ ต่างมีเทคโนโลยีนะคะ พัฒนาการรักษาเยอะแยะมากมายค่ะ รวมไปถึงแพทย์ทางเลือกด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นพืชผักต่างๆนานานะคะ ก็สามารถเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกได้สำหรับผู้ป่วยนั่นเองค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือกำลังใจและการดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ คนอื่นหายได้ เราก็ต้องหายได้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ และ Bim ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองทุกๆคนเลยค่ะ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ออกไปให้ผู้อื่นได้เห็นกันนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นอีกต่อไปนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ